สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐริกาผายเงินนะคะ ในวันนี้ค่ะก็จะมาบรรยายเกี่ยวกับตัว ARAK Data Protection and Sovereignty ค่ะ โดยหัวข้อในการบรรยายของเราในวันนี้นะคะ ก็จะพูดถึงเรื่องของกฎหมาย พี ดี พี เอ ว่าคืออะไรและมีประโยชน์กับเรายังไงในงานนี้ค่ะ ลำดับถัดไปค่ะก็จะพูดถึงสาเหตุที่ทำให้เกิดการเสียหายของข้อมูลต่างๆของเรา และจะพูดถึง Practice on Data Protection ค่ะ ที่เป็นกฎสากลที่นำมาใช้ในการทำ Data Protection ตรงนี้ด้วยค่ะ และต่อมาค่ะก็จะเป็นการพูดถึง Solution และ Concept ต่างๆของ ARAK Data Protection ค่ะ และสุดท้ายนะคะจะมีวิธีการสาธิตในการใช้ตัวโปรแกรมของเราในตอนท้ายด้วยค่ะ Personal Data Protection Act นะคะ หรือที่เรียกว่า พี ดี พี เอ ซึ่งเป็นกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลในนาม Data Controller และ Data Processor นะคะ ต้องเพิ่มมาตรการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูล อีกทั้งต้องดำเนินการตามกฎหมาย พี ดี พี เอ นะคะ ที่ที่ประกาศบังคับใช้อย่างเต็มรูปแบบเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานี่เองค่ะ เพื่อประโยชน์ความปลอดภัยของข้อมูลและยกระดับเทียบเท่าสากลค่ะ ทำไมข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ถึงต้องได้รับการปกป้อง หนึ่งเลยค่ะ Trust เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับองค์กรและบุคคลในองค์กรของเราค่ะ ต่อมานะคะก็คือ Better Data Governance นะคะ ก็คือการยกระดับธรรมาภิบาลข้อมูล เพื่อดูแลข้อมูลให้มีความถูกต้องและความสมบูรณ์อยู่เสมอค่ะ และสุดท้ายค่ะ Connecting with Global Standard ค่ะ ซึ่งเป็นการยกระดับให้สู่มาตรฐานสากล ในที่นี้นะคะ คือการยกระดับข้อมูลของเราให้ส่วนบุคคลค่ะ ให้อยู่ในระดับสากลนั่นเองค่ะ Personal Data นะคะ คือข้อมูลส่วนบุคคล โดยข้อมูลส่วนบุคคลจะมีข้อมูลส่วนบุคคลทั่วไป และข้อมูลส่วนบุคคลที่อ่อนไหว โดยข้อมูลส่วนบุคคลทั่วไปนะคะ คือข้อมูลที่สามารถระบุตัวตนบุคคลนั้นได้ไม่ว่าโดยตรงหรือโดยอ้อม แต่ไม่รวมถึงผู้ถึงแก่กรรมและนิติบุคคลนะคะ โดยข้อมูลพวกนี้ได้แก่ ชื่อ สกุล เบอร์โทร ที่อยู่ เบอร์อีเมล หมายเลขบัตรประชาชน เครดิตการ์ด เป็นต้นค่ะ ข้อมูลส่วนบุคคลที่อ่อนไหวนะคะ ข้อมูลส่วนนี้จะต้องให้ความระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ ในการรวบรวมและประมวลผล ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติ ข้อมูลชีวภาพ ข้อมูลรสนิยมทางเพศ ข้อมูลสุขภาพ รวมถึงประวัติอาชญากรรม การแสดงความคิดเห็นทางการเมืองและศาสนาค่ะ Data Sovereignty นะคะ คือข้อมูลในองค์กร ข้อมูลส่วนบุคคล หากต้องมีการถ่ายโอนข้อมูลพวกนี้นะคะ ไปยังสถานที่อื่น หรือบนคลาวด์ต่างประเทศ ควรมีการเข้ารหัสไฟล์และทำสำเนาข้อมูลส่วนสำคัญนี้ให้อยู่ในประเทศไทยด้วยค่ะ สาเหตุที่ทำให้ข้อมูลของเราสูญหายมีด้วยกันหลายปัจจัยด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดดิสก์เสียหาย หรือเราลบไฟล์โดยไม่ตั้งใจ อาจจะแก้ไขไฟล์ที่ผิดพลาดนะคะ แม้กระทั่งการกระจายของมัลแวร์ ซึ่งสถิติการโดน ransomware โจมตีในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แนวโน้มการเรียกค่าไถ่ที่คนร้ายเรียกร้องสูงขึ้นถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ปริมาณการเอาข้อมูลไปเปิดเผยต่อสาธารณะเพิ่มขึ้นถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวม สองพันห้าร้อยหกสิบหก องค์กรเลยทีเดียว และประเทศไทยนะคะ พบการโจมตีเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนเช่นกันค่ะ ผลกระทบขององค์กรจากการโจมตีของ ransomware นะคะ หนึ่งเลย ภาพพจน์เสียหาย ซึ่งบ่งชี้ว่าองค์กรของเรานั้นนะคะ มีระบบ Security ที่อ่อนแอไม่ได้มาตรฐาน ทำให้ความเชื่อถือในองค์กรลดลง ประชาชนขาดความเชื่อมั่นค่ะ และสองนะคะ กระทบต่อการทำงาน แน่นอนค่ะ เมื่อหากเราโดน ransomware โจมตีแล้ว การกู้คืนข้อมูลเพื่อให้องค์กรนั้นดำเนินกิจกรรมเป็นได้ปกตินั้นต้องใช้เวลา ซึ่งหมายความว่ากิจกรรมขององค์กรในขณะนั้นนะคะ จะไม่สามารถดำเนินกิจกรรมได้ตามปกติเลย สามนะคะ ข้อมูลราคาที่ต้องจ่ายสูงค่ะ การเรียกค่าไถ่นะคะ เป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดและมีราคาสูงมาก และยังมีค่าใช้จ่ายอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นค่ากู้คืนข้อมูล รวมถึงฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ที่อาจจะเสียหายได้ และยังไม่รวมถึงค่าดำเนินคดีที่เราอาจจะต้องจ่ายด้วยเช่นกันค่ะ และสี่ค่ะ ข้อความเสียหายของข้อมูล หากไม่มีการจ่ายค่าไถ่นะคะ ไฟล์ที่เข้ารหัสเหล่านั้นนะคะ ส่วนใหญ่มักจะถูกล็อกไว้อย่างถาวร นอกจากนี้หากผู้โจมตีได้ขโมยข้อมูลลับ หรือข้อมูลสำคัญไป การเสียหายของข้อมูลเหล่านี้นะคะ อาจเกิดความเสียหายอื่นๆขึ้นมาตามมาได้อีกค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ข้อมูลโรงพยาบาล การโรงพยาบาลที่ถูกแฮ็กนะคะ อาจจะนำข้อมูลผู้ป่วยไปเปลี่ยนแปลง หรืออาจจะนำข้อมูลบุคลากรไปใช้ในทางที่ไม่ดีได้ค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะพูดถึง practice on data protection นะคะ ซึ่งเป็นกฎที่นิยมใช้กันทั่วโลกค่ะ ในการทำ data protection ซึ่งกฎนี้นะคะ เรียกว่า with three to one rule ค่ะ เรามาเริ่มกันที่เลขสามเลยนะคะ เลขสามนี้ก็คือ different comprise of data ซึ่งก็หมายถึงว่าการ backup ข้อมูลนะคะ ต้องมีอย่างน้อยสามสำเนาด้วยกัน และเลขสองนะคะ คือ different type of media ค่ะ เมื่อเรามีการ backup ข้อมูลสามสำเนาแล้วนะคะ เราก็ควรมีการจัดเก็บบน location ที่แตกต่างกัน หรือ storage ต่างชนิดกัน โดย storage ต่างชนิดกันก็ยกตัวอย่างเช่น ตัวหนึ่งเก็บไว้ที่ hard disk อีกตัวหนึ่งอาจจะเก็บไว้ที่ tape library ได้ค่ะ และเลขหนึ่งนะคะ คือ offsite copy ค่ะ คือการสำรองข้อมูลจาก วี เอ็ม ไปเป็นไฟล์ backup ที่ วี เอ็ม หรือ repository ต่างไซต์กันได้ค่ะ เช่น เก็บที่เก็บ branch สาขาต่างจังหวัด หรือเก็บไว้บน cloud ก็ได้ค่ะ หรืออาจจะมีที่เก็บบน on premise ที่อยู่บน location เดียวกันก็ทำได้เช่นกันค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาดูกันค่ะว่า ARAK Data Protection นะคะ มีโซลูชันใดที่นำมาแก้ไขปัญหายังไงกันบ้างค่ะหนึ่งเลยค่ะ Data Backup โดยตัว ARAK Data นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่ใช้ทำการ Backup ข้อมูลบน Windows Linux และ Mac โอ เอส และยังเป็นทั้งฝั่ง Client และยังสามารถเป็นฝั่ง Server ได้อีกเช่นกันค่ะสองนะคะ Data Encryption โดยข้อมูลที่ถูกโดยข้อมูลที่ถูก Backup ทั้งหมดนะคะ จะมีการเข้ารหัสก่อนที่จะถูกถ่ายโอนไปยังที่จัดเก็บข้อมูลระยะไกลหรือยังแพลตฟอร์มคลาวด์ในต่างประเทศได้ด้วยกันค่ะ และสามนะคะ Data Recovery ค่ะ เมื่อเราเกิดการสูญเสียข้อมูลหรือถูกโจมตีจากที่ต่างๆ เราจะมีวิธีกู้ข้อมูลคืนโดยใช้หลัก อาร์ พี โอ และ อาร์ ที โอ ค่ะ โดย อาร์ พี โอ นะคะ หรือที่เรียกว่า Recovery Point Object ค่ะ ซึ่งหมายความว่าระยะเวลาสูงที่สุดที่ยอมรับได้ในที่ข้อมูลเสียหายค่ะ ซึ่งองค์กรต้องยอมรับได้นะคะ เช่น เราสำรองข้อมูลไว้ทุกสองชั่วโมง อาจเกิด downtime ขึ้นมาตอนตีสาม ข้อมูลที่เราสามารถกู้คืนกลับมาได้คือข้อมูลตอนตีสองนี้ใช่ไหมคะนะคะแสดงว่าข้อมูลนี้ผ่านเกณฑ์กำหนดขององค์กรค่ะ และ อาร์ ที โอ นะคะ หรือที่เรียกว่า Recovery Time Object ค่ะ ซึ่งหมายความว่าระยะเวลาสูงที่สุดที่จะกู้คืนกลับคืนมาได้หลังจากเกิด accident นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ องค์กรก็ต้องยอมรับได้เช่นกันค่ะ เรามาดูภาพการออกแบบของ ARAK Data Protection นะคะ โดยตัวซอฟต์แวร์ ARAK Data Protection นะคะ จะอยู่ในฝั่งลูกค้าที่สามารถลงได้ทั้ง Desktop Laptop และ Server ค่ะ โดยที่ข้อมูลสามารถจัดเก็บไว้ที่ Data Station ของบริษัททางลูกค้าเอง หรืออาจจะเก็บไว้ฝั่ง Cloud ก็ได้เช่นกันค่ะ โดยตัว ARAK Software นะคะ สามารถรับได้หลายออปชัน ไม่ว่าจะเป็น Google Drive Dropbox หรือหรืออาจจะเก็บไว้ในข้อมูลภายในของเราเองก็ได้ค่ะ ต่อมาค่ะ Concept ARAK Data Protection นะคะ โดย Strong Encryption นะคะ คือข้อมูลทั้งหมดที่ Backup จะถูกการจะถูกนำมาเข้ารหัสก่อนที่จะถ่ายโอนไปยังที่จัดเก็บข้อมูลระยะไกล หรือแพลตฟอร์มคลาวด์บนต่างประเทศค่ะ Backup and Recovery นะคะ คือข้อมูลสำรองจะถูกบีบอัดก่อนที่จะนำไปเข้ารหัสและอัปโหลด โดยซอฟต์แวร์ ARAK นะคะ จะมีจะมีการรองรับการบีบอัดทั้งแบบไฟล์ zip และ เซเว่น ซี ได้เช่นกันค่ะ พี ดี พี เอ Law นะคะ จะ comply ตามกฎหมาย พี ดี พี เอ เรื่องของข้อมูลส่วนบุคคล ป้องกันไม่ให้ข้อมูลถูกละเมิดจากผู้ที่ไม่มีสิทธิการเข้าถึงของข้อมูลเราค่ะ Compression นะคะ เราจะใช้ Incremental Backup ค่ะ ในการสำรองข้อมูลเริ่มต้น และจะอัปโหลดเพิ่มเฉพาะข้อมูลที่มีการเปลี่ยนแปลงเท่านั้นค่ะ ทั้งนี้นะคะ เพื่อให้การส่งข้อมูลผ่านระบบเครือข่ายได้ทำงานรวดเร็วขึ้นเช่นกันค่ะ ต่อมาค่ะ ARAK Data Station Solution นะคะ ซึ่งเป็น Station เป็น solution ที่เกี่ยวข้องกับการพักหรือการจัดเก็บข้อมูลที่สำคัญขององค์กร หรือข้อมูลสำคัญในต่างประเทศค่ะ ก็จะมีในเรื่องของการปกป้องข้อมูลส่วนบุคคล ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลส่วนบุคคลทั่วไป หรือข้อมูลส่วนบุคคลอ่อนไหว รวมถึงข้อมูลสำคัญอื่น ๆ ขององค์กรของเราด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีในเรื่องของการคืนสภาพข้อมูล ให้สามารถกลับมาใช้งานได้ปกติในกรณีที่ถูกโจมตีทางไซเบอร์ และก็ยังมีในเรื่องของการนำข้อมูลสำคัญกลับคืนสู่ประเทศ เพราะว่าอธิปไตยทางด้านข้อมูลนะคะ มีความสำคัญกับประเทศไทยของเรามากเช่นกันค่ะ ต่อมาค่ะ จะเป็นในเรื่องของฟีเจอร์ ARAK Data Station Backup and Recovery นะคะ ก็จะเป็นฟีเจอร์ที่ใช้งานง่าย ติดตั้งง่าย มีการสำรองข้อมูลและการกู้คืนข้อมูลกลับ นอกจากนี้นะคะ ยังมีการเข้ารหัสข้อมูลและลดปริมาณข้อมูลในการส่งออกอีกด้วยค่ะ ที่มาของการพัฒนาระบบนะคะ ก็มาจากสมาคมส่งเสริมนวัตกรรมเทคโนโลยีไซเบอร์ หรือที่เรียกสั้นๆว่าสมาคม ไซแพด ค่ะ ได้ร่วมมือกับบริษัทพันธมิตร พัฒนาเทคโนโลยีด้านการรักษาความปลอดภัยทางข้อมูลค่ะ และอีกหนึ่งนะคะ คือ SRAN Technology ซึ่งเป็นบริษัทของคนไทยที่ร่วมออกแบบและพัฒนาซอฟต์แวร์ที่มีนามขานเรียกว่า ARAK Data Protection ค่ะ โดยอาศัยทีมงานผู้เชี่ยวชาญและทีมพัฒนาจิตอาสา ซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ที่เปี่ยมไปด้วยความสามารถมาร่วมกันออกแบบพัฒนาโปรแกรมขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปรับชมการวิธีการสาธิตการใช้งานตัวโปรแกรม ARAK Data Protection กันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานโปรแกรม ARAK Data Protection กันนะคะ เริ่มแรกนะคะ หลังจากที่เราเข้ามาในหน้าเว็บโปรแกรมแล้วนะคะ หน้านี้นะคะจะมีคำอธิบายเกี่ยวกับการป้องกันข้อมูลและกฎหมาย พี ดี พี เอ โดยหน้านี้นะคะหลักๆแล้วเราจะใช้เป็นพื้นที่สำหรับเก็บโฟลเดอร์สำรองข้อมูลต่างๆบนหน้าเว็บของเราค่ะ เรามาดูฝั่งเมนูทางด้านซ้ายมือของเรานะคะ โดยเริ่มจากที่เมนูตั้งค่าก่อน ตรงนี้นะคะ คุณสามารถตั้งรหัสผ่านในการเข้าใช้งานหน้าเว็บ ARAK Data Protection และเมื่อคุณใส่รหัสผ่านตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้เราจะมีให้ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งค่ะ เมื่อเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ เราจะเจอฟีเจอร์หยุดชั่วคราวนะคะ ฟีเจอร์นี้ค่ะ สามารถตั้งเวลาหยุดการใช้งานโปรแกรมอัตโนมัติได้ ยกตัวอย่างเช่น เราตั้งเวลาไว้ที่ ห้า นาทีนะคะ เมื่อไม่มีการใช้งานโปรแกรมนี้นานถึง ห้า นาที ตัวโปรแกรมนะคะก็จะหยุดการใช้งานโดยอัตโนมัติค่ะ และตรงนี้นะคะ คุณสามารถเลือกภาษาและเลือกโหมดกลางวันกลางคืนได้เลยค่ะ เมนูถัดมานะคะ คือเพิ่มการป้องกันข้อมูลหรือเพิ่มข้อมูลสำรองนั่นเองค่ะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ จะมีตัวเลือกสองเมนูคือ การตั้งค่าข้อมูลสำรองอันใหม่และนำเข้าไฟล์ที่กำหนดนะคะ โดยเรามาเริ่มที่การตั้งค่าข้อมูลสำรองอันใหม่ค่ะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นการตั้งชื่อโฟลเดอร์ที่เราจะใช้เก็บข้อข้อมูลสำรองอันใหม่บนหน้าเว็บค่ะ และเราจะลองตั้งชื่อว่า my logo นะคะ และตรงนี้นะคะสามารถใส่คำอธิบายเกี่ยวกับไฟล์งานของเราได้ค่ะ โดยเราจะลองใส่เป็นข้อมูลรูปภาพนะคะ ถัดมาค่ะตรงนี้นะคะ จะเป็นการเข้ารหัส Encryption ค่ะ สามารถเลือกได้นะคะว่าเราจะใช้เป็นตัวไหน และปกตินะคะ default ของเราจะให้มาเป็น เอ อี เอส สองห้าหก ค่ะ ต่อมาค่ะวลีรหัสผ่านนะคะ ตรงนี้คือรหัสผ่านที่เราจะใช้สำหรับเข้าไปกู้ข้อมูลจากระยะไกลค่ะ โดยการตั้งวลีรหัสผ่านนะคะ คือควรมีอักขระพิเศษตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่และตัวเลขผสมผสานกันค่ะ และสามารถสุ่มรหัสผ่านตรงนี้ได้นะคะ โดยรหัสนี้นะคะ ผู้ใช้ต้องเก็บไว้ให้ดีนะคะ ถัดไปค่ะ ตรงนี้นะคะจะให้เลือกการจัดเก็บข้อมูลสำรองของเรา โดยผู้ใช้นะคะสามารถเลือกได้หลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าผู้ใช้จะสับหรือว่าผู้ใช้นะคะจะสามารถเก็บไว้บน local folder ของผู้ใช้เอง หรือบน Google Drive หรือ Dropbox ก็ได้ค่ะ ยกตัวอย่างวันนี้นะคะ เราจะใช้ Google Drive เป็นที่เก็บข้อมูลสำรองของเรา โดย Path on Server ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นการตั้งชื่อโฟลเดอร์ที่จะเก็บไว้ในไฟล์ข้อมูลสำรองของเรานั่นเองค่ะ เราจะตั้งชื่อว่า testdp นะคะ ถัดมาค่ะ ตรงนี้นะคะ คือ Load ไอ ดี ค่ะ จะเป็นการเรียกใช้ เอ พี ไอ นะคะ จาก Google Drive เมื่อว่ายืนยันว่าเราจะใช้ข้อมูลจากเมลนี้จริงๆ เมื่อเราได้มาแล้วนะคะ เรากลับไปดูที่ Google Drive ของเรานะคะ จะเห็นว่ามีเพียงไฟล์ที่ชื่อว่าณัฐริกาเพียงไฟล์เดียวนะคะ เมื่อเราลองทดลองกดการเชื่อมต่อ ตรงนี้นะคะ แล้วเรากลับมา เราจะพบว่ามีไฟล์ที่ชื่อว่า testdp เพิ่มเข้ามาแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเลือกไฟล์ที่เราต้องการ backup นะคะ แล้วเราจะลองไปเลือกไฟล์รูปภาพนะคะ โดยชื่อโฟลเดอร์นี้นะคะ จะชื่อว่าโลโก้ ถัดมาค่ะตรงนี้นะคะคือกำหนดวันเวลาสำรองข้อมูลอัตโนมัตินะคะ เช่น เรากำหนดเวลาเรียกใช้ข้อมูลในเวลา แปดนาฬิกา ของวันที่ สิบเจ็ด นะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาตีสอง ห้าสิบสี่นาทีนะคะ และเราจะเรียกใช้ทุกๆ สี่ ชั่วโมง ก็คือครั้งแรกในการสำรองข้อมูลนะคะ คือเวลา แปดนาฬิกา และครั้งถัดไปนะคะ ก็จะเป็นเวลา สิบสองนาฬิกานั่นเองค่ะ และผู้ใช้งานนะคะ สามารถเลือกวันที่จะทำการ backup ข้อมูลทุกวันก็ได้ หรือสามารถเลือกตามวันที่เราต้องการ backup ได้เลยค่ะ ถัดมานะคะ คืออายุในการเก็บข้อมูลสำรอง เช่นขนาดไฟล์ที่เรากำหนดไว้นะคะ จะเป็นขนาด สิบ เมกะไบต์ ถามว่าความจริงแล้วโอกาสจะเกิน สิบ เมกะไบต์ไหม ทั้งๆที่ไฟล์ที่เราสำรองไปตอนแรกนะคะ มีขนาดเล็ก ความจริงอาจจะไม่เกินก็ได้ค่ะ แต่ว่าเราทำการ incremental backup นะคะ คือการที่จะ backup ไปเรื่อยๆ หากไฟล์มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจทำให้เกิน สิบ เมกะไบต์ได้ค่ะ และถ้าเกินนะคะ จะทำยังไง ก็คือตรงนี้นะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะลบข้อมูลที่เก่ากว่า เพื่อไม่ให้เกิน สิบ เมกะไบต์ หรือว่าเราเลือกเก็บข้อมูลทั้งหมดไม่ให้ลบเลย ก็คือจะไม่มีข้อมูลไหนนะคะ ถูกลบเลย หากเกิน สิบ เมก ที่เก็บข้อมูลสำรองตรงนี้นะคะ ก็จะขยายตามขนาดไฟล์ข้อมูลของเราค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้กดบันทึก อันนี้นะคะ ตัวโปรแกรมนะคะ จะถามยืนยันอีกครั้งค่ะ ว่าคุณได้เก็บ passphrase หรือวลีรหัสผ่านไว้เรียบร้อยแล้วหรือยัง หลังจากกดบันทึกแล้วนะคะ เรากลับมาดูตรงที่ Drive ของเรานะคะ จะเห็นได้ว่ายังไม่มีการยังไม่มีข้อมูลที่ถูก backup ลงไปนะคะ นั่นก็เพราะว่า เราตั้งเวลา backup ข้อมูลไว้เวลา แปดโมงของวันที่ สิบเจ็ด ค่ะ ถ้าต้องการ backup ทันทีนะคะ เราสามารถคลิกเรียกใช้ตอนนี้ได้เลยค่ะ และหลังจากนะคะที่เรา backup เรียบร้อยแล้วนะคะ ภายใน Drive นะคะ ก็จะมีไฟล์ที่ขึ้นมาทั้งหมด สาม ไฟล์นี้นะคะ และชื่อของไฟล์ที่เราทำการ backup ลงไปนะคะ จะเปลี่ยนจากชื่อเดิมนะคะ ที่เคยชื่อว่าโลโก้ค่ะ ตอนนี้ก็จะกลายเป็นชื่ออารักษ์นะคะ และตัวเลขด้านหลังนี้นะคะ คือตัวเลขที่เป็นการเข้ารหัสผ่านเข้ารหัสลับของเรานะคะ คือตอนนั้นเราเลือกใช้ เอ อี เอ อี เอส สองห้าหก ค่ะ และไฟล์นี้นะคะก็ไม่สามารถเปิดดูได้ เพราะว่าเราไม่รู้ค่ะว่ามันมีการเข้ารหัสยังไงบ้าง หากว่าเราจะเรียกใช้กลับนะคะ ให้เรามาที่การกู้ข้อมูลคืน แล้วเลือกไปที่ My Logo นะคะ เลือกโฟลเดอร์ My Logo ของเรา หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเลือกค่ะว่าเราจะกู้ข้อมูลตัวไหนกลับมาบ้าง ซึ่งในไฟล์นี้นะคะ ก็จะมีข้อมูลเดียวก็คือชื่อว่า new icon นะคะ หลังจากกดแล้วนะคะ ให้เรามาเลือกสถานที่ปลายทางที่เราจะกู้คืนค่ะ โดยตอนนี้นะคะเราจะเก็บไว้ที่ Desktop ค่ะ และจะเก็บไว้ที่ Recover นะคะ หลังจากนั้นค่ะให้เรากดกู้คืนข้อมูล เมื่อเรากดกู้คืนข้อมูลแล้วนะคะ ไฟล์ดังกล่าวค่ะจะมาอยู่ที่ path ที่เราเลือกไว้ นั่นก็คือที่ Desktop ค่ะ เรามาดูนะคะอยู่ที่ไฟล์ Recovery นะคะ โดยข้อมูลนี้นะคะ จะยังเป็นข้อมูลเดิมเหมือนต้นฉบับเลยค่ะ เราสามารถมาดูที่ Property ได้นะคะ โดยข้อมูลเดิมนะคะ มีการดาวน์โหลดไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภานะคะ และมีการ exit นี้ข้อมูลเดิมก็จะยังคงอยู่ค่ะ และนี่นะคะเป็นการสาธิตวิธีการใช้งานโปรแกรมเบื้องต้นของ ARAK Data Protection ค่ะ ขอบคุณค่ะ